เมื่อกี้ไอ้คนที่โพสต์ทวิตชื่ออะไรอ่ะไอ้ที่มันอยู่แก๊งเราอ่ะ
ชื่อดุกดิกพี่
นั่นแหละเมื่อกี้ไปเคลียร์มาแล้วครับ
เป็นไงพี่
จ่ายมาห้าหมื่นของเราด้วยครับห้าหมื่นหกสามเก้า
อะไรนะพี่
หกสามเก้าครับห้าหมื่นถ้าถามอีกทีเอาแสนหนึ่งเลยนะ ถ้าพี่อยู่ในเมืองห้ามโพสต์ทวิตนะ
ไอ้ทำเสียงหมูไอ้ทำเสียงหมู
งั้นสี่หมื่นพอ หกสามเก้าสี่หมื่นพอ
เดี๋ยวมานะพี่
ไอ J J A K เท่ากับเสือออก J A K เท่ากับแมว
เรียกอะไรครับ
เสือเอ้ยมันมีคนล้อหลอกว่ะมึงเห็นทวิตป่ะเลือนลางเลือนลางจางหายไม่ได้หามันดิดูหน้าตามันดิ มานี่ดิ
ไปหามันหน่อยเดี๋ยวไปหา
ปะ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 
เอาเอลครับ
โกเปาไปไหนวะ น่าจะแย่ถามหาโกเปาไม่อยู่ จะให้พี่เปาไปเด้งกับเลลิปปี้หน่อย ว่าถ้าเอาพี่เปาไปนะเด้งกับเลลิปปี้อ่ะเลียลิปปี้อ่ะมันเลยแหละ กูบอกเลย
เอาไหมพี่เปาอยู่ไหนอะพี่
ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยว
นอกคนดูเนาะถ้าพี่เปาโอ้ถ้าถ้าพี่เปาไปเด้งกับเลียลิปปี้มันเลยอ่ะ
ไม่อยู่ มีใครมีเบอร์พี่เปาไหมล่ะ
ไปหายนั่งก่อนดินะไปยิมอ่ะ
อยู่โพเล็กทะเลทรายอ่ะ
วันนี้ดิ ไอ้หน้างะกำแงไปไหนวะ
นี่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 
โหลครับเมื่อกี้พจน์ทวิตล้อหลอกเรียกหรือเปล่า
อ่ะฮะพี่
ฮะ
ฮะ
เมื่อกี้เห็นพจน์ทวิตเรียกอะครับ
ใช่แล้วผมงอนน้องผม
เหมือนเหมือนเหมือนตั้งใจหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ่ะสองหมื่นมา
ไอ้เวทมันอยู่ตรงไหนของจันอามันเรียนไหน
ผมครับ ทีหลังจะถ่ายรูปลงทวิตนะถ้ารู้ว่าพวกพี่อยู่อะ
ได้ได้ได้ครับได้
เหมือนล้อหลอกอีกรอบเนี่ย
แล้วผมรู้ได้ไงพี่อยู่ไม่อยู่
อะไรนะครับ
ผมรู้ได้ไงว่าพี่อยู่ไม่อยู่
มึงมึงน่าจะรู้อยู่แล้วอะรอบตัวมึงน่าจะมีอะ
ไม่น้องผม
อ่ะถ้ามีไหมกูถามก่อนรอบตัวมึงมีไหมถ้าไม่มีเอามาอีกสามหมื่น
ฮะ
มีหรือไม่มีรอบตัว
มีอะไรพี่
ความรู้รอบตัวมึงมีไหม
ความรู้รอบตัว
อ่ะสามหมื่น
ฮะ
หกสามหกสามเก้า
พี่ผมนั่งฟาร์มสองชั่วโมงยังไม่ได้ห้าหมื่นเลยนะเนี่ย
กูถามว่ารอบตัวมึงมีไหมกูให้มึงตอบมีหรือไม่มี
มีอะไรพี่
กูรู้มึงรู้ความหมาย
ไม่รู้
อย่าปาดตอนแหลนะ
อาจารย์ครับผม
ฮะ
อะไรนะพูดอะไรนะ
ก็ไม่ใช่ครับผม
กูถามว่าความรู้รอบตัวมึงมีไหม
มันหมายความว่าอะไรพี่
อ่ะข้าบอกสามหมื่นหกสามเก้า
นั่นผมไม่รู้ละ
ไม่รู้อีกสามหมื่นเป็นหกหมื่น
ฮะ
รู้ยัง
รู้รู้เลยพี่รู้ละ
รู้ว่า
คืออะไรเออแต่มึงตอบไม่ได้อีกสามหมื่น
เออเก้าหมื่น ถ้าตอบได้กูให้มึงเพิ่มแสนหนึ่ง
คืออะไรพี่
ความรู้รอบตัวอ่ะแสนสองเอ้ยไอ้ขุนไอ้ขุนไอ้นี่นะโพสอีกแล้วมันรู้นะไอ้นี่ที่ผมให้มันเฝ้าอ่ะมันอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวกูมาเก็บใหม่เอามาอีกสามหมื่นมาเร็วๆหกสามเก้า
ผมมันจะเป็นธนาคารไม่มีตังค์แล้วพี่
อ่ะงั้นกดไว้
กดไว้กระโดดปล้นเนาะ
อ่าหมื่นเดียวพอ
ได้ได้พี่หมื่นเดียวมี
หกสามเก้า
รู้ไหมจริงๆแล้วเวทเป็นแฟนฮันนี่โอซี
ไม่เลยพี่รู้ได้ไงผมพกเงินสดเนี่ย
รู้รอบตัวกูมี
พี่พี่รู้เนาะ
รู้แล้ววะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเก็บใหม่นะ
ไม่ไม่ไม่อยู่ให้เก็บหรอก
ป่ะป่ะไปเอาไอ้นั่นดีกว่าไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ก็กลัวส้นตีนเหมือนกันไอ้หลวงพี่เนนคำเนี่ย
ใช่เหรอไอ้ขุนเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ใช่วันนั้นพี่ไปตีไปตีไอ้ของอยู่มาล้อหลอกมั้งพี่ก็เลยแบบว่าได้มันไปซื้อกาแฟให้หน่อยก็ให้มันยืนเฝ้าอ่ะใช่เหรอแฟนโอซีเลยเหรอ
นั่นไงมันเอาอีกอะ
มันโพสมันโพสทวิต
ได้หัวรถแบบนี้ขอขออะไรอ่ะ
ขอหน่อยเด้อ
นั่งขำกับเพื่อนมันแล้วตอนเนี้ยกิ๊กกะไก่นั่นแหละฮัลโหลครับไอหัวโล้นโพสทวิตล้อหลอกใช่ปะเมื่อกี้เนี่ยอ๋ออ๋อออกมานี่หน่อยครับหัวโล้นอะ
หัวโล้นไปเคลียร์
มานี่หน่อยครับเมื่อกี้ไอคนที่โพสทวิตชื่ออะไรอ่ะไอที่มันอยู่แก๊งเราอ่ะ
ชื่อดุกดิกพี่
นั่นแหละเมื่อกี้ไปเคลียร์มาแล้วครับ
เป็นไงพี่
จ่ายมาห้าหมื่นของเราด้วยครับห้าหมื่นหกสามเก้า
อะไรนะพี่
หกสามเก้าครับห้าหมื่นถ้าถามอีกทีเอาแสนหนึ่งเลยนะ
โอ้โหหกสามเก้านะพี่
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมีไอ้นั่นอีกไอ้นั่นอีก
ถ้าพี่อยู่ในเมืองห้ามโพสทวิตนะ
ไอ้ทำเสียงหมูไอ้ทำเสียงหมู
งั้นสี่หมื่นพอหกสามเก้าสี่หมื่นพอ
เดี๋ยวมานะพี่
จะไปเอาไก่นั้นต่อใครโพสทวิตอีก
ไม่ไอ้ไอ้ล้อหลอกพี่มาไอ้ไอ้หัวขี้อ่ะ
ได้ได้หกสามเก้าครับโอเคไปเรียกไอ้หัวขี้ให้พี่ด้วย
หัวขี้คือใครเหรอพี่
ที่ล้อหลอกทำเสียงหมูใส่พี่ไง
อ๋อได้พี่
วาเลนไทน์ไม่ไปหาพี่จีจี้หรอ
เดี๋ยวให้มันคืนผมแกล้งปั่นมาเล่นอาจจะให้พวกมันคืนไอ้นั่นให้ให้อาจจะให้หกหมื่นไอ้นี่อาจจะให้แปดหมื่นถือว่าแจกของขวัญวาเลนไทน์ฮัลโหลครับเมื่อกี้ได้โพสทวิตเปล่าครับ
เมื่อกี้มีคนบอกพี่ห้อย JAK
มาเก็บดอกครับ
พี่
โอ้พี่ดอกเลยครับพี่
ถ้าถามอีกทีแสนหนึ่งนะเอามาห้าหมื่นครับ
มันหาเดิมพันอยู่มันมี
หกสามเก้าเมื่อกี้นะจ่ายมาแล้วนะห้าหมื่น
ฮะ
ไอ้คนเมื่อกี้ที่มันโพสทวิตอะ
คนไหนครับ
ไม่ไม่ต้องถามเยอะจ่ายไม่จ่ายคำเดียวเลย
โอ้ยจอดจอดจ่ายให้หน่อยจอดจอด
โอ้สภาพ
ก็ตอนเล่น training อ่ะพอแพ้เดิมพันปุ๊บ
มีครับพี่
ทำทำตอนแพ้เดิมพันมึงทำเสียงยังไงใส่พี่นะมึงบอกคนในแก๊งมึงดิมึงทำยังไง
ไหนพี่ลอง
ให้ผมทำใช่ไหมพี่ให้ผมทำใช่ไหม
อ่ะที่มึงทำใส่พี่อ่ะ
อ่ะอันเออแบบนี้พี่
อย่างเงี้ย
ครับ
มันคือเสียงอะไรพี่
ห้าหมื่นครับรีบโอนมาห้องสามเก้า
ไปพี่คนละหมื่นอ่ะพี่โอน
ไม่เอาครับจะเอาคนนี้
โหลครับพี่
ถามอีกที
ผมไม่มีตังค์อ่ะคนใน
ให้เวลาให้เวลาสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ด
โลโลครับไปเอ้ยพี่คนในแก๊ง
อีกห้าหมื่น
ผมคืนคืนไปให้เขาก่อนพี่โอนไปให้เขาก่อนไหม
ขอโอนด้วยพี่โอนให้
มีอยู่สี่หมื่นพี่ชาย
หกสามเก้าหกสามเก้าครับ
หกสามห้าหมื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
มึงไปหายใจอย่างนั้นทำไมวะเนาะ
ชนรถชนรถเราพี่ต๊อด
มันก็ตั้งใจไอ้นี่อีกแล้วเห็นไหมล่ะเราเราแบบไม่ไม่ไม่กลัวเลยอ่ะ
อันนี้เราที่งานมาไหม
ไม่ได้มาไม่ได้มา
ชนรถเรา
แล้วแล้วเราคุยกันแล้วจะเล่น
ผมทักไปหาพี่หลุยพี่หลุยไม่ไม่ตอบหรอ
พี่หลุยอยู่นี่ครับพี่หลุยอยู่นี่เมื่อกี้ชนรถใช่ไหม
รถรถใครรถพี่หรอ
ผมมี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 
พี่เป่าเลยพี่
ก็ไม่รับสาย
หกสามเก้ากล่องซ่อมหนึ่งอัน
อ่าสองให้สอง
โอเค
ฮัลโหลผมจะมีใครมีสเปรย์ไหมจะตายละ
ไม่มีเลยอ่ะ
เอ้
มีมีมีเพื่อนเป่าเลยเพื่อน
ไอ้ไอ้ไอ้หัวไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอคุยกับไอ้หัวเม่งไก่นี่แล้วก็ไอ้หัวขี้มานี่ดิ
กระเป๋าอะไรนะ
ไอ้นี่ด้วย
เบนมานี่ไอ้นี่ไอ้นี่เดี๋ยวค่อยน้องไอ้นี่เดี๋ยวค่อยไอ้หัวขี้ตามเพื่อนมาเร็วๆตอนนี้
โลครับพี่ดุ๊กดิ๊กครับพี่
ไก่หัว ให้มันคืนเนาะถือว่าเป็นของขวัญวาเลนไทน์กันไก่ไอ้นั่นด้วยไอ้แป๊ะยิ้มอ่ะเลี้ยงมันมา
แป๊ะยิ้มแป๊ะยิ้มโลครับ
ไอ้นี่นี่ตัวหนักเลยไปยิ้ม
อยู่
ตอนเนี้ยใจเย็นด้วย
มันต้องงี้ดิเอาคนดูมากกว่าเมียวาเลนไทน์อะไรก่อน
เอาคนดูครับแล้วก็พี่เดโชด้วยครับของครับพี่เลิฟของครับเย็ดหนึ่งพันเย็ดกระเป๋าเลขอะไรสองคนอะสามคนอะ
หนึ่ง
สองสามเก้าพี่
สองอะไรนะ
สองสามเก้า
อ่ะแบ่งกันคนละแสนนะถือว่าพี่ให้เป็นของขวัญวาเลนไทน์
ตุ๊จีนไหมพี่อ่างเปา
คนละแสนนะพี่
ตุ๊จีนไม่ได้เลยพี่
ตินเจียยู่อีตินนี้ว่าใช้ครับ
ครับไอ้พี่โอนไปให้สองสามเก้าอ่ะสามแสนนะแบ่งคนละแสนนะ
เอ้ยเดี๋ยวเขาอุ้มพี่เดี๋ยวเขาอุ้มนะบอกว่า
บอกก็อ้าวอุ้มไม่ได้โอนไปแล้วคนชื่อดุกดิก เอ เอส เอส อ่ะสามแสนอ่ะ
ได้พี่คนน้อยผมดูแลเองคนสองสามหมื่น
กูให้คนละแสนนะเคลียร์เคลียร์กันเอาเองให้ไปแล้วนะคนละแสน
ไม่เคยเจอใครใจดีเท่าพี่ชายมาก่อนเลย
โลดิกดิกหนึ่งศูนย์สามเก้าครับ
ไม่คนละสองหมื่นพอ
พี่ดิกมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่แล้วครับ
ใช่
ไอ้แก๊งมันมันดีนะมีสีสันนะแก๊งมันน่ะเนาะ
นี่พี่พี่คุยกับไอ้วัยรุ่นบางระจันอะไปไหนหรอวะ
ไปแล้ว
วัยรุ่นบางระจันน่าจะเข้าไปข้างบน
จีจี้เมียเก่ามาลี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 
อะไรครับแล้วกูจะพูดตามหาพ่อมึงเหรอพี่เดโชขอบคุณอีกทีนะพี่